สวัสดีครับพวกเรา obiam วันนี้พวกเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ ปรุงสุกในแบบต่างๆของไส้กรอกว่าอันไหนจะน้ำหนักเยอะกว่าอันไหนจะน้ำน้ำหนักน้อยกว่านะครับ
หรือว่าการปรุงสุกแต่ละอย่างจะทำให้น้ำหนักของไส้กรอกลดลงหรือเพิ่มขึ้น เรามาดูกันเลยครับ
นี่นะครับเราจะมาทำการแกะเนื้อเพื่อไปทำการทอดการปิ้งแล้วก็การลวก หรือว่าการต้มนั่นเองนะครับ ก็ไปดูกันครับ ยอมใช้มีดก็ได้วะ ก็ สำหรับใครที่ยังใช้มีดไม่คล่องก็ไม่ควรทำตามนะครับ
Nice.
นี่ พวกเราก็จะมาดูกันเลย อ่านะครับทุกคนผมก็ไปทำการวัดมาแล้วไส้กรอกหนึ่งชิ้นก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งขีดเป๊ะๆก็เรามาดูกันว่าหลังทอด หลังย่างแล้วก็หลังไอ้อะไรนะต้มเออ
ต้ม
มันจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
ตอนนี้คุณจะทำอะไรครับคุณบูม
อ่าจะทำทอดกันครับ มาดูนะครับ รอไฟ
วันนี้ผลอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับ เพราะว่าน้ำมันเหลือนิดเดียวแล้วครับ
ใช่ครับน้ำมันเหลือนิดเดียวจริงๆมันไม่มีใครมาซื้อ ไม่มีใครมาซื้อไม่มีใครไปซื้อตอนหมดนะครับ
ตอนนี้คุณทำอะไรครับ
อันนี้เอาไว้เตรียมย่างครับ ย่างแก่นดีครับ
อะไรนะครับ
ย่างแก่นดีครับคุณโรส
ย่างหนึ่งอันครับ
โอเคครับและอีกอันหนึ่งที่เหลือเอาทำอะไรดีครับเอาแดกครับ
เพราะว่างบเรามีน้อยครับ เรามีแค่สี่อัน <laughs>
เราทำอะไรต่อดีครับ น้ำมันไม่ยอมสุกครับไม่ยอมเดือดครับ นี่ครับ ประมาณนี้ก็ได้โอเคครับ ก็ไม่แนะนำให้เด็กๆทำตามนะครับ มันเกิดอาจจะเกิดการบึ้มบั้มซัมเบ้ได้นะครับ แต่นะใครกัน
คุณคิดว่าน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นไหมครับ
ผมคิดว่าเพิ่มครับ เพราะว่าน้ำมัน มันอาจจะลดก็ได้ครับเพราะการระเบิดตัวของมัน
อาจจะทำให้
ใช่ไหมครับ
เนื้อของ ไส้กรอก
และเนื้อของตัวนี้ล่ะครับ
อาจจะทำให้เนื้อของไส้กรอก แฟบลงใช่ไหมครับ การทอด
ใช่ครับ และเนื้อของตัวนี้ล่ะครับเราควรเอาไปทอดหรือย่างดีครับ
เอาไปแกงอ่อมครับ
มัน
นี่เป็นการทอดนะครับชิ้นแรก
การย่างเช่นเคย เราก็จะเอาย่างอย่างนี้แหละครับ เพราะว่า ผม ถ้าจะไปดังไฟข้างนอกก็ขี้เกียจครับ ตรงๆ เพราะงั้นอย่าลอกเลียนแบบ
แต่จริง แต่จริงๆมันไม่ดีนะครับไม่ควรจะทำแบบนี้
ใช่ครับ มันก็แค่แบบของสำรองไม่ของสำคัญครับ จนไม่เห็นกันแต่ จนถ้าใจไม่เจ็บเป็นอะไรนะ นี่นะครับเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่า ตัวของเขาจะไม่สุกนะครับ โน้ตครับ เอาไปล้างนะครับ โอเคครับ ล้างนะครับคุณโน้ตเออ ผมจะไปเติมน้ำครับ
ถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ผมถ่ายอยู่
รู้ครับผมจะไปเติมน้ำครับ ล้างนะครับ มา
เสียงอะไรเนี่ย
แล้วเราก็จะมาเติมน้ำมันนะครับ เอ้ยไม่ได้ดิครับ ต้องดูก่อน
กลับบ้านนี่มันไหม้นะเว้ย
ใช่ครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ครับลืม โหเธอดำจริง อย่ากิ้งดิครับ คุณไส้กรอก คุณโน้ตครับ ผมคิดว่าประมาณนี้ได้พอดีแล้วครับ โอเคครับ แล้วเราก็จะปิด เราก็จะทำแบบปลอดภัยที่สุดนะครับ เพื่อ กันความร้อนจากเหล็กที่มันสะสมกันมานานนะครับ โอ้ยไฟไม่ยอมดับเป่าใหม่ โอ้ยคุณโน้ตคุณล้างเรียบร้อยยังครับ
คุณเงียบปากนะครับ
ล้างนี่ด้วยนะครับ ผมขอเติมน้ำก่อนนะครับ คุณโน้ต
คณะไปไหนวะ
นี่นะครับเราก็จะเอา ไส้กรอกสองอันนี้ อีกสักแป๊บหนึ่งเราจะเอาไปต้มรอ แก๊สเดือด นะครับ ก็ตัดไปตอนแก๊สเดือดอีกทีนะครับ ครับคือฉากเบื้องหลังคนล้างแบบคนล้างของนะครับ พวกเบ๊ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนนะครับ
เขาเรียกว่า
ส่วนเราก็รอน้ำเดือดยาวไปยาวไป เรียกว่าอะไรครับคุณโอ๊ต
เรียกว่ามีน้ำใจครับ
โอ้น้ำใจอะไรครับเนี่ย
ระหว่างนี้เราก็จะทำน้ำจิ้มรอนะครับทุกคนอาจจะจำ สิ่งนี้ได้
ไม่ไม่อยากจำครับ
นั่นคือสิ่งที่ผมโคตรจะสะใจ วันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มนะครับ โดยผมจะใส่พริก ผมจะเป็นคนกำหนดเอง
ใส่พริกน้ำปลาแล้วก็อะไรครับ
มันจะเป็นมะนาวครับ เพราะว่าผมปรุงไม่เป็นครับ
โอเคครับ นี่ครับมะนาวคุณโอ๊ต
นี่คือพริกปริมาณที่เราจะใส่นะครับ
โอ้ตาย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 
ทุกคนอาจจะดูว่าเผ็ดนะครับ แต่ผมว่า สำหรับผมแล้วจิบจิบ นี่ โอ้ยังไม่เสร็จเลยเหรอ
ส่วนตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะเอามือนี่จ่อมเข้าไปเลยเพราะเราล้างมือมาแล้ว นี่นะครับ นี่ แล้วเราก็จะรอเดือดสักสองนาที
ตอนนี้น้ำจิ้มต่อนะครับ ตอนนี้เราจะจะใส่น้ำปลา เอ้ย เราจะใส่น้ำปลานะครับจังหวะนี้ แค่นี้น่าจะพอแล้วครับ เดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วก็มะนาว
มะนาวเอามีดผ่าครับ
เราต้องล้างนะครับ เพื่อความ
ความสะอาด
ใช่ครับ ใช่ใช่
นี่ครับมีด
มีดเราก็ต้องล้างนะครับ
ครับผม
เราก็ต้องล้างด้วย เพราะว่า ถ้ามันสกปรกเรา
เราก็จะอร่อย
เราเจ็บท้องครับน้องๆ เฮ้ย ท่านผู้ชม มะนาวเราจะใส่แค่ ครึ่งของครึ่งซีกนะครับ เพราะว่ามันจะ เปรี้ยว แล้วก็ ผงนัวนิดนึง เออ
เจนครับ เจนครับคุณโอ๊ต
นี่แหละครับ
อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึง
พอแล้วครับ ตักน้ำ
โอเคครับ นี่นะครับ ก็เอาช้อนมาคนสิครับ คุณคนทำไมครับ นี่ครับช้อนอยู่นี่ครับ
ผมขอล้างมือครับ แสบมือ
แท็กคนกลางนะครับ
อันนี้ก็คือ พริก ที่ผมทำดูดิครับทุกคนอาจจะติดใจ อยากจะขอสูตรผมไปใช่ไหมล่ะ อันนี้ไม่ใช่พริกนะครับเนี่ย นี่คือน้ำตาลสีแดงๆนะครับเนี่ย ผมชอบเลย
กินโชว์หน่อยครับสักคำหนึ่ง
เอาเก็บไว้กินกับไส้กรอกนะครับ
กินกินโชว์ก่อนครับ
ไม่ใช่
ไม่ไม่คุณต้องชิมให้ทุกคนดูก่อนไงครับคุณโอ๊ต
เอาว่า
คุณต้องชิม
เฮ้ยน้ำน้ำ
ไม่นี่ไง
น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วจังหวะนี้
มันมันเดือดแล้วครับมันเดือดแล้วใช่ตอนนี้ผมใส่ไส้กรอกไปกำลังจะพอดีแล้วครับไม่ครับแต่คุณโอ๊ตคุณต้องชิมเพื่อให้ทุกคนดูว่ามันกินได้ครับ ไม่ไม่ครับไม่ครับ อี พี แล้วคุณทำอะไรผมไว้ครับ
อัน อันนี้ไม่ใช่เกมครับ อันนี้คือการทดลอง
อันนี้ไม่ใช่เกมครับผมให้คุณชิมไง คุณก็ต้องชิมแต่พอดีอ่ะไม่ให้แบบ ไม่ใช่แบบนี้อ่ะคุณมันแบบมันเบ๊ะเกินอ่ะมันดูแบบบ่อยอ่ะ
เฮ้ยอัน อันนี้กินได้ ไม่บ่อยครับ ไม่บ่อย ไม่บ่อย ผมใจด้วย แต่แค่เก็บไว้กินกับไส้กรอกมันจะไม่พอเฉย
แต่แต่ขี้อ้างนะครับ ขี้อ้างสอง
ไม่ใช่ขี้อ้างครับ
ขี้อ้างสองนะครับ นี่นะครับก็ น้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาเก็บของที่ไอเวนั่นทำแล้วไม่เก็บนะครับ เอาจานไปล้างครับคุณเล่นครับเดี๋ยวล้างเอง
นี่ครับนี่คือเบสของจริงนะครับอันนี้ผมแบบว่ายังไม่ได้สั่งเลย
อะไรครับ
รู้รู้มือ
รู้มืออะไรครับ นี่นะครับทำเสร็จแล้วก็ต้องเก็บเข้าที่นะครับ เดี๋ยวคนอื่นเจอเดี๋ยวโดนบ่น แล้วเราก็จะเอา
ขี้กลัวครับขี้กลัวคนขี้กลัวครับ
คุณโอ๊ตคุณ คุณก็กลัวเหมือนกันแหละคุณโอ๊ต นี่นะครับเราก็จะเอาอันนี้มาตักนะครับ แล้วก็หลังจากที่เรา ทำทอดต้มย่างเสร็จนะครับ เราก็ได้เอาไปชั่งน้ำหนักมาแล้วเรียบร้อย ก็โดยที่อันนี้จะเป็นย่าง
ย่างจะลดไปห้ากรัมครับ
ใช่ครับก็ลดไปประมาณห้ากรัม ส่วนนี้จะลดไปประมาณสิบกรัมได้นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็น <laughs> อันนี้เป็นย่างนะครับที่ลดลงไปเยอะสุด
ไม่ใช่ย่างนี่ทอดอันนี้ทอดครับ
เออใช่ครับ อันนี้ทอดทอด
ลดลงประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่า อันนี้จะลดลงไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบได้ครับ ลดลงไปเยอะมากอันนี้ทอด
สรุปก็คือ ทอดจะลดเยอะสุดนะครับ
อืมอร่อยครับ ก็จากที่เราเห็นเราก็มาซิมเบิ่งกันได้เลยนะครับ
ชิมนะครับ น้ำจิ้มผมทำเอง
โอเคครับ งั้นเราก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ โอ้ คิดดีแล้วเพื่อน
ดูสิอร่อย
อร่อยปะ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืม
อืม น้ำจิ้ม
อร่อยครับอร่อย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 ดีอร่อยอร่อยอร่อย
ก็ค่อนข้างอร่อยพอดีครับ ใช่ครับ อร่อย อร่อยสุดๆครับ
ใช่ครับอร่อยอร่อย
แต่โดยรวมคิดว่า
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่มีดีกว่า อ่า
นี่ของผมนี่ของผม
ก็สำหรับคลิปนี้ <laughs> อ่าโอเคครับ
ไม่ไม่ครับอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง นี่ของเพื่อนผมนะครับ มันอร่อยมันอร่อยมันมันไม่ไม่อย่าอย่าอย่าเฮ้ยมันนี่ก่อนมันนี่ก่อนนั่งนั่งนั่ง
นี่นะครับ เราก็จะมาทำการชิมนะครับ
ไม่ไม่ไม่พอ
ของทอด
เดี๋ยวกันเมื่อเมื่อกี้เขาตักทิ้งผมเห็นอยู่
<laughs> นี่นะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาดิเอาใหม่ไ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 ม่เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเมื่อกี้เขาทิ้ง
ก็อร่อยมากครับ
อ่ะ ชิมให้เขาดูดิว่ามันอร่อยจริงไหมไอ้อย่าอย่าทิ้งนะเว้ยกินกิน
กินหมดนะ
หมดเลย
ขูดนะ
เอาหมดเลยดิ เอาหมดเลยหมดเลย หมดเลยหมดเลย เออ นี่คืออร่อยนะครับเนี่ยเขากินได้แต่เขาทำเป็น acting ครับสำหรับคลิปนี้ เป็นการอยากรู้อยากอยากเห็นของเรา ประมาณว่าเออ
ก็ พวกเราคิดได้แบบเพิ่งคิดได้สดๆเมื่อเมื่อวานนะครับ แล้วเราก็นัดกันมาทำที่บ้านเลย
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าคิดได้ไง
ก็อาจคลิปนี้อาจจะไม่สนุกนะครับอาจจะดูเร็วไปหน่อยแต่คลิปหน้ารับรองสนุกแน่นอนครับคลิปนี้ก็ ขอ
ก็ก็ก็สนใจตัวข้างบนก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ
ครับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณครับ